เอาละครับ สวัสดีผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะฮะ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ แล้วคลิปนี้ในวันนี้ก็เป็นคลิปที่ สอง แล้วนะครับ ผมอยากจะทำคลิปที่มันค้างคาในหัวในเดือนนี้ให้มันจบไปนะครับผม ซึ่งมันมีหนึ่งอย่างนะที่หลาย ๆ คนถามผมเข้ามาค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของปืน DR-H นี่แหละ แล้วก็จะพ่วงเข้ากับคนที่มาถามผมด้วยว่าปืนอะไรดีบ้างนะครับ พี่ทำอันดับปืนให้ดูหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าอันดับปืนเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าปืนที่ดีที่สุดแล้วก็คนเล่นเยอะแล้วรวมถึงมันเล่นง่ายเนี่ย ณ ตอนนี้ณ ปัจจุบันนี้นะครับปืนที่ meta ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของปืน DR-H นะครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันนะว่าทำไม DR-H ถึงมีคนใช้เยอะแล้วมันดีเพราะอะไรนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาปูพื้นฐานกันสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าปืน DR-H เนี่ยอยู่ในรูปแบบปืนชนิดใดนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับที่เล่น Call of Duty Mobile มานะครับก็น่าจะพอเข้าใจแล้วแหละ แต่ว่าขออธิบายสำหรับมือใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งปืนที่เล่นกันอยู่เนี่ยถ้าเป็นปืนกลนะครับนับแค่ปืนกลนะก็จะมีอยู่ สาม ระยะนะครับนั่นก็คือระยะใกล้กลางไกลนั่นเองนะครับแต่ว่าทำไม skin ผมไม่ขึ้นมาเนี่ย งงเลย เออว่ะ skin ไม่ขึ้นว่ะทุกคนโหถ้าแคปหน้าจอตรงนี้ไปแล้วก็เอาอะไรมาใส่นี่ก็น่าจะเท่อยู่นะ <laughs> ก็มันจะมีปืนอยู่ สาม ลักษณะใกล้กลางไกลนะครับ ถ้าใกล้ที่สุดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ เอส เอ็ม จี นะครับ ซึ่ง เอส เอ็ม จี เนี่ยเป็นปืนขนาดเล็กนะครับ และก็ยิงในระยะที่มันใกล้นั่นเองนะครับผมทุกคน และระยะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของระยะของ Assault Rifle หรือระยะกลางเป็นหลักนะครับ เป็นสาย เอ อาร์ นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายที่ไกลที่สุดก็จะเป็น แอล เอ็ม จี นะครับ นี่แหละทุกคนก็จะเป็นสายปืนที่ไกลที่สุดนะครับผม แล้วก็นิ่งที่สุดด้วย แรงปะทะกระสุนเยอะที่สุดด้วย ก็คิดแบบง่ายๆ คือ เอส เอ็ม จี กระสุนเล็ก Assault Rifle กระสุนเริ่มใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ แอล เอ็ม จี ก็กระสุนหนักขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ DR-H เนี่ยก็เป็นปืนสายเดียวกันนะครับกับ Assault Rifle หรือ เอ อาร์ นั่นเองนะครับ ปืนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือ แอล เอ็ม จี แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันจะอยู่ในสาย เอ อาร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็เน้นการยิงระยะกลางเป็นต้นนะครับ แต่ว่าหลายๆอย่างนะครับ ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาเชิงลึกอีกนะครับว่าแต่ละปืนเนี่ยมันมีลักษณะการยิงแบบโดดไปทางไหนนะครับ ถ้าพูดถึง DR-H นะครับก็เป็นปืนที่ผมคิดว่ายิงไกลแบบแรงมากนะครับในช่วงปัจจุบันนี้ แต่ว่ามันหายไประยะหนึ่งเลยนะครับผมเรื่องของ DR-H เนี่ยมันหายไปนานมากๆนะครับเพิ่งจะกลับมาแล้วก็มีคนใช้เยอะเนี่ยก็ช่วงนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของกราฟ DR-H กันสักหน่อยละกันนะครับ โดย DR-H เนี่ยมันจะเป็นปืนที่มี damage ที่สูงมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับเอ่อ เอ อาร์ ในระดับเดียวกันนะครับมีถึง สามสิบสอง damage เลยนะครับ เอาชัวร์ๆเนี่ยยิง สี่ นัด ยังไงก็เดี้ยงนะครับผมทุกคน แล้วก็อัตราการลั่นของเขาอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ข้อเสียของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการยิงในระยะใกล้นั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนเท่าที่แต่งมานะครับเขาเนี่ยจะแต่งเป็นเรื่องของระยะ damage เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ควบคู่กับการทำให้มันไม่เสียความคล่องตัวเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของแต่งด้วยนะครับ แต่เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความแม่นยำนะครับผมจุดเด่นนะ แล้วก็ระยะยิงนะครับ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย แต่หลักๆเลยนะครับ เท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยก็จะมีข้อเสียนะครับอยู่แค่ การยิงในระยะใกล้แค่นั้นเองนะครับผมบางทีเราเจอ เอส เอ็ม จี หรือลูกซองเนี่ยบางทีมันอาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ที่คนเลือกใช้เยอะนะครับเพราะว่าเขารู้เทคนิคแล้วว่าจะใช้ปืนอันนี้หรือว่าปืน DR-H เนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนี่ยแบบไหนเดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างด้วยนะครับโอเคก็ของแต่งที่ผมจะแต่งนะครับจะเป็นการแต่งแบบค่อนข้างที่จะดิบนะครับแล้วก็อาจจะดูเล่นยากนิดนึงเพราะเท่าที่ดูในกราฟเนี่ยควบคุมค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมอาจจะมีแรงดีดเข้ามาแทรกนิดนึงนะทุกคนโดยชิ้นแรกที่ผมเห็นหลายๆคนใส่เลยนะครับรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปากกระบอกปืนนะครับปากกระบอกปืนที่ใช้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเก็บเสียงและก็ระยะ damage ด้วยนะครับส่วนใหญ่เลยนะผมก็จะเห็นนะครับแต่ว่าบางคนนะครับก็อาจจะใส่แค่เก็บเสียงหรือไม่ใส่ปากกระบอกปืนไปเลยนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าระยะ damage ของ DR-H เนี่ยยิ่งเพิ่มยิ่งโหดนะครับแล้วก็ลำกล้องปืนนะฮะลำกล้องปืนก็จะเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Ranger นะครับซึ่งโดยปกติแล้วหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยัดสุดนะครับหรือใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับเพราะในจุดนี้เนี่ยจะได้แบบความแม่นยำเยอะขึ้นนะครับได้ระยะเยอะมากขึ้นแรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งดีขึ้นนะครับแต่ว่าล้วนแล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้นะครับเพราะว่ามีข้อดีเยอะข้อเสียก็เยอะเช่นกันนะครับเช่นความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งและก็ระยะเวลาเล็งยิงนั่นเองนะครับถ้าใครใช้ โอ ดับเบิลยู ซี Marksman เนี่ยก็แนะนำว่าให้ยิงเป็นระยะไกลไปเลยผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นระยะกลางไปด้วยนะผมก็เลยใช้เป็นเจ้าตัว โอ ดับเบิลยู ซี Ranger นะครับผมทุกคนแต่ว่าก็ปรับเปลี่ยนแล้วแต่สไตล์นะครับบางทีผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นระยะเป็นหลักเลยนะครับและส่วนต่อไปก็จะเป็นพานท้ายนะครับผมก็ใช้เป็นไม่ติดพานท้ายนะครับเนื่องจากว่าผมเล่นในระยะกลางเป็นหลักนะครับการที่ผมจะแต่งแบบว่านิ่งไปเลยคุมนิ่งไปเลยเนี่ยผมน่าจะเปลี่ยนของแต่งไปเพิ่มระยะ damage map สุดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเล่นระยะกลางไปด้วยนะครับก็เลยต้องคำนึงถึงเรื่องระยะเวลาเล็งยิงด้วยแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็เลยตัดมานะครับใช้เป็นไม่ติดพานท้ายนะครับรวมถึง magazine นะครับ magazine อันนี้ก็ใช้เป็นสามสิบโหลดนะครับหรือว่าสามสิบนัดนะแต่ว่าอันนี้จะมีความพิเศษสำหรับสามสิบโหลดธรรมดานะครับก็คือจะได้ตัวคูณ damage ร่างกายนะครับหรือว่ายิงส่วนที่มัน damage ต่ำเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงปะทะกระสุนหรือว่าเจออ่าปืนที่เป็น เอส เอ็ม จี ยิงในระยะกลางๆกับเราเนี่ยบางทีอ่าปืนของเขาเนี่ยจะเด้งหรือว่าดีดขึ้นไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเป๋ในการยิงกับเราสู้ในระยะกลางได้นี่ก็เป็นประโยชน์เช่นกันแต่ว่าก็จะมีข้อเสียเรื่องความเร็วและก็ระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้เลยแต่ว่าที่สำคัญนะครับคลิปหลังก็ใช้เป็นเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับอีก สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับด้วยหลักๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะครับมันจะมีเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยที่ลดทอนลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับโดยปกติแล้วถ้าสมมติว่าผมใส่เป็นลำกล้องปืนเห็นไหมครับความคล่องตัวเนี่ยก็จะเปลี่ยนมากลายเป็น หกสิบห้า นะครับแต่ถ้าใช้เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Ranger เนี่ยก็จะมีความคล่องตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ก็พอรับไหวนะครับแต่ว่าถ้าเป็น หกสิบห้า เนี่ยอาจจะหนักไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ล้วนแล้วทุกคนจะใช้นะครับถ้าใครเน้นยิงไกลไปเลยเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็น Marksman นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องของแต่งทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าของแต่งของเขาเนี่ยมันจะเป็นของแต่งที่เรียกได้ว่าเป็นของแต่งที่ยิงในระยะกลางกับไกลไปเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่เห็นใครที่แบบเน้นการแต่งแบบยิงใกล้เพราะว่าปืนนี้ damage สูงนะครับแรงปะทะดีนะแล้วก็ยิ่งเพิ่มระยะไปแล้วเนี่ยปืนนี้ค่อนข้างที่จะยิงไกลแบบดีมากๆเดี๋ยวผมจะมา ยกตัวอย่างวิธีการเล่นสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรู้เทคนิคนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเทคนิคการเล่นของ DR-H มันมันก็มีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราไปยิงในระยะใกล้จริงๆเนี่ยอาจจะดูยากนะครับและก็เจอลูกซองกับ เอส เอ็ม จี เนี่ยเราสู้ยากเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในมุมที่เราดักหรือว่ายิงดักเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรตึงโอเคครับเรามาดูเลยดีกว่านะครับแต่ว่าด่านมัน โอ้ดูดิอย่างแรงเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนด่านก่อนแล้วกันนะครับด่านนี้ไม่น่าไหววะโอเคครับโดยลักษณะการเล่นของผมนะครับก็จะเน้นการยิงแบบระยะกลางกับไกลไปเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างระยะก่อนแล้วกันนะครับถ้าระยะแบบนี้อยู่ประมาณนี้นะครับนี่เลยคือระยะใกล้นะครับผมทุกคนอันนี้คือใกล้นะกลางก็น่าจะอยู่ประมาณเสานี้เลยนะครับนี่ก็เว้นประมาณ ช่วงหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละระยะกลางประมาณนี้อันนี้คือดีเลยนะครับระยะนี้คือเป็นระยะที่เหมาะสำหรับ DR-H มากที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระยะประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นระยะแบบไกลนู่นเลยนะครับก็พอไหวนะแต่ว่าก็ มันก็ยากนิดนึงนะทุกคนโดยหลักๆแล้วผมก็แนะนำว่าให้ยิงในระยะแบบประมาณนี้พอนะครับถ้ามันไกลกว่านี้ก็ ระวังเจอ แอล เอ็ม จี ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ ดูดิทุกคนอย่างแรงอ่ะแรงมากนะครับแล้วก็เราไม่เสียความคล่องตัวมากเกินไปนะครับที่อ่าของแต่งที่ผมแต่งไปนะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะคือข้อเสียมันจะมีเรื่องของเอ่อกระสุนที่มันค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าผมเจอเป็น hard point นะครับผมจะแต่งไว้สองเซตนะคือเดี๋ยวผมจะเอาอีกเซตหนึ่งให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ คือของแต่งเราไม่จำเป็นต้องแต่งแค่เซตเดียวนะครับลักษณะการเล่นของ DR-H ของผมนะครับอ่าเรื่องของระยะทุกคนรู้ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการที่เราอ่าดักด้วยนะครับผมไม่แนะนำนะครับถ้าสมมติว่าประตูอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วทุกคนอ่ะมาดักตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันใกล้เกินไปนะผมแนะนำว่าประมาณนี้เป็นระยะที่ดีนะครับถ้าดักกันนะเป็นระยะที่เหมาะมากๆถ้าเจอ เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ก็จะสวนเรายากนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นระยะดักนะแต่ถ้าเป็นระยะบู๊เนี่ยผมก็แนะนำว่าอ่าอย่าไปแบบนี้แล้วก็เจอแล้วค่อยซูมนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำแต่เทคนิคของผมก็คือเข้าไปแล้วอ่าสมมุติว่าเรารู้แน่มันมาระยะนี้แน่ๆนะครับก็อ่ามาไปเราซูมก่อนเลยแล้วก็แบบนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้ก็แบบนี้มาเลย แบบนี้มาเลยนะครับไม่ใช่ว่าสไลด์มาแล้วแบบรอคนก่อนรอคนก่อนแล้วเราค่อยซูมนะเพราะว่าปืนเราเนี่ยอ่าซูมช้ากว่าปืนอื่นๆนิดนึงนะครับผมทุกคนก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้องแบบเนี้ยเห็นปะผมจะเล็งก่อนเลย ประมาณนี้นะครับ อ่าเรื่องของเทคนิคนะครับก็ประมาณนี้แหละเทคนิคการใช้งานของ DR-H นะครับ เว้นระยะให้ดีการดักก็เว้นระยะนิดนึงแล้วก็การที่เราจะไปบวกเนี่ยก็เล็งรอไว้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้เล็งรอไปเลยนะประมาณนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าของแต่งที่อ่าควรที่จะ แต่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเล่นอยู่ สอง โหมดสำหรับใครที่เล่นด่านวางระเบิดนะครับ ก็อาจจะมีของแต่งที่แตกต่างกันไปอีกทีนึงนะ จริงๆแล้วถ้าเป็นด่านวางระเบิดเนี่ยของแต่งเซตที่ผมใช้อยู่เนี่ยน่าจะเป็นเซตที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับเซตนี้นะ แต่ว่าจะมีอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาไว้เล่นด่านที่อาจจะยิงหนักแล้วก็ใช้กระสุนค่อนข้างเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเซตมาเป็นอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะครับเซตเซตนี้ผมเรียกว่าเป็นเซต hardpoint แล้วกันนะครับสำหรับเซตที่สองนะ ถ้าเจอด่าน hardpoint เนี่ยผมแนะนำว่าเรื่องของตัวคูณ damage ร่างกายเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมาะแล้วคิดว่าเพิ่มกระสุนมาให้มากที่สุดนะครับ สิบแปด นัดเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่ากระสุนของ DR-H เนี่ยอัตราการลั่นกระสุนมันอาจจะไม่ได้เร็วมาก แต่ว่ากระสุนมัน สามสิบ นัดเนี่ยก็ถือว่าหมดเร็วเหมือนกันนะครับอ่าแล้วเราใช้ DR-H ในสายยิงดักบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะต้องเพิ่มกระสุนไว้ให้เยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับการเล่น hardpoint ก็น่าจะมีอยู่สอง section นะครับที่ผมใช้นะครับก็มีเซตแรกกระสุน สามสิบ นัด แรงปะทะกระสุนอะไรแบบนี้นะครับ เหมาะกับด่านวางระเบิด frontline team deathmatch นะครับ แต่ว่าเซตที่ สอง ถ้าเพิ่มกระสุนเป็น สามสิบแปด นัดเนี่ยเหมาะสำหรับ hardpoint นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละเรื่องของเทคนิคการใช้แล้วก็ ว่าทำไมมันถึงดีนะครับ ผมก็อธิบายค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาเลยครับ แล้วเพื่อนๆที่พอที่จะรู้นะก็ฝากคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเรารู้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูใน rank สักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครนะครับผมที่ชอบคลิปแนวนี้ แล้วก็สาระเจาะลึกปืนแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมทุกคน คลิปนี้ก็ขอสักเก้าไลค์แล้วกันนะทุกคนเลขมงคลนะครับ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอ้โห นี่เลยครับ ผมเจอด่านแรกก็เป็น Domination แน่นอนครับ Domination ต้องคล้ายๆกับ Hardpoint เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นเซตที่สอง หรือว่าเซตที่เพิ่มกระสุนเป็น สามสิบแปด นัดนั่นเองนะครับ โอเค ผมก็เปลี่ยนเลย เป็นอันที่สองนะครับ นี่เห็นป่ะกระสุนมันก็จะมี สามสิบแปด นัดนะครับ แต่ข้อเสียนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็พอรับไหวนะครับ ไม่ได้แย่ เดี๋ยวผมก็จะผมก็เล่นจริงจังนั่นแหละ แต่ว่าก็อาจจะมีแทรกเรื่องของสาระไปด้วยนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ ถ้าคลิปสาระผมก็สาระจริงจังนะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็บอกไว้ก่อนนะครับล้วนแล้วอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ ผมปืนดีแล้ว คนเล่นก็ต้องอ่าคุ้นชินกับปืนด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะไต่ rank ช่วงนี้เนี่ยใช้ DR-H เนี่ยดีมากๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องฝึกใช้ปืนเจ้าตัวนี้จนชินด้วยนะครับ เอาเป็นว่าใช้แบบบ่อยๆให้มันชินนะครับนี่แหละก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะฝึกอ่าเล่นเก่งขึ้นนะครับพูดเยอะไปแล้วนะครับคลิปนี้ <laughs> มาเดี๋ยวลองเล่นแล้วก็เอ่ออธิบายเทคนิคไปในตัวด้วยแล้วกันนี่ก็เพิ่มกระสุนมาเป็นสามสิบแปดนัดนะครับเป็นเซตที่สองนะครับโอเค มาแน่ จริงๆเอ่อก็มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เอ่อ หูเห็นปะเจอระยะใกล้นี่ก็ยากเหมือนกันนะครับทั้งๆที่เรากระสุนโดนเขาก่อนด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรผมลืมอีกอะนี่ผมเล็งรอเลย อุ้ยผมโดนอะไรอะ ผมโดนอะไรข้างหลังวะ <laughs> งงเลย โอเคเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับ บี ว่ะ โอ้โหเยอะเกินสามตัว <laughs> เยอะมากแชร์ damage ก็แบบว่าเจ็บทุกตัวเมื่อกี้โอ้เสียดายวะ โอเคแป๊บนึงนะครับ โอเคสวย โอ้ยโอ้โหตายอยู่เห็นไหมครับทุกคนถ้าเราเว้นระยะแบบนี้นะครับโคตรเยี่ยม นี่ครับเนี่ยเห็นป่ะเทคนิคคือ DR-H ก็ยิงรอแบบนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปบู๊ก่อนแล้วกันโอ้โหเสียป่ะ สวยครับ โอเคสวยครับ นี่เห็นไหมผมก็มีเทคนิคการยิงรอไปด้วยนะครับเป็นในตัวนะเฮ้ยสวยละ โอเคถือว่าใช้ได้ครับเกือบไปละ โอเค อุ้ย โหเยอะเกินแต่แพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการแทรกสาระให้ทุกคนแล้วกัน โอเคสวยครับ โดนไปสองนัดเจ็บมาก แต่ว่าเราเสีย บี ไปค่อนข้างนานแล้วนะเนี่ย อุ้ย สวยครับเพื่อนมันเป็นปืนที่ดีมากๆนะถือว่ายืดหยุ่นพอยืดหยุ่นพอสมควรอะ นี่ เดี๋ยวผมขอช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคสวย อุ้ย <laughs> ครูเซอร์ยังสู้ไม่ได้เลยเดี๋ยวอะไรมาเนี่ย ซี บี อาร์ โฟร์ อ่ะโคตรตึง อุ้ย อุ้ยสองโหเยอะมากเสียบีอีกแล้วมะเนี่ยอย่าเพิ่งเสียนะ อุ้ย โอเคนี่ครับเขาก็ใช้ DR-H เอ้ยไม่ใช่ดิโฮเกอร์นะครับโฮเกอร์ก็เป็นปืนที่ยิงไกลมากๆนะทุกคนเนี่ยแหละก็เป็นปัญหาเหมือนกันเวลาที่เราเจอแบบไกลจัดๆนะครับ แต่ปืนก็ค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วนะสำหรับผมอ่ะอุ้ยอุ้ยแหลกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกเฉยครับ อุ้ยผมแหลกว่ะทุกคน โหเซ็งเลย สวยครับ อุ้ยผมแหลกอ่ะทุกคน โอ้โห เจอระยะใกล้เดินเก่าก็เห็นไหมครับ อัตราการแลกกระสุนของมันน้อยไงครับผมทุกคนก็เลยมีข้อเสียด้านนี้นิดหน่อยนะครับ โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนอะมือถือผมก็ร้อนด้วยทุกคนกระตุกเฉยเลยว่ะโอ้ยผมต้อง <laughs> ถอดสายชาร์จแบตเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคแต่ว่าผมก็ เอ็ม วี พี ฝั่งตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย บอกแล้วมันเล่นง่ายครับผมทุกคน เฮ้ย อุ้ยเกือบตายสวยครับผม อย่างน้อยก็สู้กับบีครูเซอร์ได้อยู่ แต่ว่าผมไม่อยากจะเสีย B ครับ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน
Lightning strike activated.
โอเคสวยครับ โอเคสวย เฮ้ยไม่ตาย โอเคสวย
Stealth chopper awaiting orders.
โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับโหยากแล้วว่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วเอ่ออยู่ที่ เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โหดูดีโดนบุกคาบ้านอะแต่ว่าไม่เสียหรอก
Why I was created.
โอเคสวย เราต้องไปเลยเว้ยเพื่อน
Capturing B. Hostile Predator.
หูยเกินเกินเอ้ย B ได้เปล่าเอ้ย B ได้เราก็ต้องเอ้ย
I always stand alone.
โอเคสวยครับ
Cover me. Target down.
อุ้ยหลัง <laughs> โอเค โอเคสวย โอเคสวยครับ โอเคสวย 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 หมด อุ้ยเกือบตาย โหย ผมนึกว่ามันจะไปหลบก่อนเว้ยแต่ว่าเขายังเอาอ่ะแต่ว่าถ้าเราเสีย B นี่คือจบเลยนะเนี่ย โอเค โอเคสวยครับ อย่าไปยอม B อย่าไปยอม B โอ้ยสองตัวเปล่าทำไมมันดูแชร์ damage กันเยอะจัง ไปไหนครับไปไหนครับ แทรกก่อน นี่ครับระยะใกล้ <laughs> คือโฮเกอร์เขาเปิดก่อนด้วยนะครับแต่จริงๆโฮเกอร์มีความคล้ายกับ DR-H พอสมควรนะครับสำหรับผมนะมีความคล้ายสูงมากแต่ว่าตอนนี้น่าจะได้ยิน เสียงพัดลมไปในตัวด้วยนะครับ โอเคสวยครับ ถ้าเปิดก่อนหรือว่าซูมก่อนแบบนี้ก็มีโอกาสที่ยิงได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเรามาซูมช้าเนี่ยโอ้โหนั่นแหละเป็นเรื่องเลยครับ ผมเจอโฮเกอร์อีกแล้วว่ะ แต่ว่าตายยากมากครับแต่จริงๆปืนมันดีนะเพียงแต่ว่าผมอ่ะยิงต่ำไปนิดนึง คนแรกอีกแล้ว นี่ผมเปิดพัดลมนะเว้ย โอเคสวยถือว่าได้ครับหนึ่งร้อยสี่สิบก็น่าจะชนะแล้วแหละสามสิบสอง kill อ่ะเฮ้ยแต่ว่าผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะเฮ้ย โอ้ โอ้โห
Enemy contact.
ยิงไม่ทัน โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผมทุกคนนี่ครับเพื่อนเพื่อนก็ใช้ DR-H เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปดูของแต่งเพื่อนบ้านหน่อยแล้วกันนะครับว่าเขาใช้อะไรกันนะแต่มือถือผมเริ่ม lag แล้วว่าช่วงทำไมช่วงนี้มัน lag แบบง่ายจัง magazine นี่เห็นไหมครับเขาใช้ magazine เหมือนเซตแรกของผมเลยนะครับก็เป็นตัวคูณ damage ร่างกายนะแล้วก็ไม่ติดพานท้ายอันนี้อะไรความแม่นยำเอ้ยอ๋อแต่ว่าเขาใส่กล้องเล็งนะครับแล้วก็ระยะ damage เห็นไหมครับมีความคล้ายกันคือคล้ายกันมากนะครับผมคล้ายกันเลยอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย จู่ๆผมก็เข้าไม่ใช่วะนึกว่าเข้ากลางคัน นานเกินนานเกิน
Sniper! Enemy in sight.
เอามาแล้ววะ <laughs> กำลังจะไปดู เอฟ โอ วี เลย มาครับมาครับอู้ด่านนี้ก็ถือว่าน่าจะเล่นง่ายอยู่นะ ไม่รู้ดิ คิดไปเองนะครับ
To achieve victory at any cost.
ไปก่อนละ อ่า
Changing mag.
Hardpoint is ours.
เฮ้ยทำไมมันเดินแปลกๆวะเนี่ย
Changing mag, cover me.
โอ้โหระยะนี้ ระยะนี้มีหลับเกือบหลับกลับมาไม่ได้ครับ
Lost.
โอ้โห
Hardpoint locked down.
<laughs> อันนี้คือปัญหายิงมันไม่ตายสักทีเฮ้ยขึ้นมาข้างบนตรงนี้ยิงได้ปะเนี่ย โอ้โหเป็นไง
Hardpoint is ours.
แต่ว่ามันก็ดูไกลอยู่นะ เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> อันนี้ผมเวอร์เองนะครับผมผมเวอร์เองไม่เกี่ยวกับปืนเลยทั้งสิ้น
U A V online.
เฮ้ยมันมืดจังอะ โอเคสวย
Hardpoint identified. Capture the objective.
โอ้โห ผมคิดว่าถ้าผมเล่นจริงๆเนี่ยผมเออว่ะทำไม skin ของเขาดูยิงง่ายจังวะ skin ตัวนั้น เออ โอ้ยิงไม่โดนเองครับผมทุกคนอันนี้ผมยิงไม่โดนเองเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจก่อนขอตั้งใจก่อนเฮ้ย โอเคสวย โอเคสวย โอ้โห เกือบตายแล้วแต่ว่าเลือดผมน้อยไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ไม่เป็นไรถือว่าให้มันสูสีป่ะเฮ้ย โอ้ย snipe สองตัวครับแต่จริงๆแล้วอ่ะนิสัยของผมชอบเล่นปืนที่มันแบบเอ่อค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ายังไงอะ ลั่นเร็วอะทุกคน ไปไหนล่ะโอ้โหเก็บไปสองดิ ฮ่าฮ่ามันรู้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมใช้เซตอะไรโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซตไปเซตหนึ่งก่อนแล้วกัน เฮ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้โห ใจเย็นใจเย็นขอรอเลือดแป๊บ เก็บไปสองป่ะ
U A V spotted.
อุ้ย เอาเด็เฮ้ยโอ้โหมีอีกตัวหนึ่งไม่ไหวว่ะ
Let me show you what I
โอ้โหเป็นไง
Your end.
อุ้ย
Locked down.
อุ้ยเยอะเกินสามตัวเลยเฮ้ย
In the end,
เอาดิ
stand alone.
ไอ้เดมี่มันคอนแทคผมตรงไหนวะเฮ้ย เฮ้ย เอาดิขอหน่อยแล้วกันนะครับ
Identified. Capture the objective.
เฮ้ย
Enemy in sight.
อุ้ยจะตายแล้วเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย เพื่อนไม่ได้โอ้โหเสียดาย
Why I was created.
<laughs> คือด่านนี้อ่ะมุม snipe มันเยอะจริงครับเขาเล่น snipe กันเขาก็ชิลเลยมาทางนี้แหละทุกคน หกสิบกว่าต่อแปดสิบก็ถือว่าเอ้ย เกือบไปละ
Contact with enemy.
โอ้ยตายแล้วเข้าไม่ได้วะเออมันกดได้ป่าวะ ผมไม่รู้ว่ามัน
Tied for the lead.
มันโผล่หรือเปล่านะ
Lightning strike active.
ด่านนี้ไม่ค่อยจะได้ใช้เลย ไม่ได้สักคนครับ เอาโดนสไนข้างหลังอีกเอา เอาดิ เอาดิ
Hardpoint identified. Capture the objective.
โอ้กระสุนผมจะหมดแล้ว อุ้ยเยอะจัดโอ้แล้วหลังมาอย่างเร็วเฮ้ยมันร้อยกว่าแล้วว่ะผมเปิดฮอตรงนี้มันจะมีประโยชน์ป่าวะ ไปครับช่วยเพื่อนข้างบน
Why I was created.
เออ
Not know the horror that you've unleashed.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนเอง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเปลี่ยนจุดก่อนเปลี่ยนจุดก่อนโอ้โหเดินขึ้นไม่ได้เลยงงมาก สิบเก้าคิวเหรอ
Friendly hunter killer drone deployed. Hostiles have the hard point.
อุ้ย
Be advised.
เอาดิ เอาดิเข้าหลังไปสองดิ ขอหน่อยแล้วกันเอาดิ
Not know the horror that you've unleashed.
โดนสไนป์ป่าวะ เอาดิ เอาดิ เฮ้ยกระสุนหมด <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยมาหมดทำไมตอนนี้
Hunter killer drone.
เอาดิ
Hard.
เอาดิ snipe ก็ snipe เหอะ
Hardpoint contested. Hostiles have the hard.
เอาดิ
Hardpoint is ours.
เอาดิ
Hardpoint contested.
อย่าให้ผมได้ยิง
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราจะชนะหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันดูน่ากลัวจังเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปไป
Hardpoint contested. Hostiles have the hard.
เอาดิโอ้โหมือถือยังแหลกอ่ะ
Hardpoint locked down.
เฮ้ย เอาดิ เอาดิโอ้ยิงรัวๆบอกเลย ชนะว่ะโอ้แต่พวกผมไม่น่าจะหวัง เอ็ม วี พี ได้นะตายเยอะไปนิดนึงครับเฮ้ยวิเกือบ เอ็ม วี พี แล้วว่ะแต้มอีกนิดเดียวแบบแต้มใกล้กันมากเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยใช้ DR-H ไปกี่คนนะครับอ่ะหนึ่งและรวมผมเป็นสองนะครับสามอืมแต่ว่าด่านเนี้ย snipe เยอะนะครับเพราะว่ามุม snipe เขาดักมันนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเป็นการอธิบายแล้วกันนะครับว่าข้อดีของ DR-H เป็นแบบไหนลักษณะการเล่นเป็นประมาณไหนนะครับผมก็อธิบายไปแล้วเดี๋ยวขอแบบย้ำให้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับคือปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนสาย เอ อาร์ นะเน้นการยิงระยะกลางกับไกลเป็นหลักนะครับจริงๆอ่ะระยะกลางเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเป็นแบบไฮไลท์ของปืนนี้เลยนะครับใครที่จะไปใช้นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นระยะกลางเป็นหลักเนาะแล้วก็เรื่องของวิธีการเล่นนะครับปืนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยการแต่งก็จะเป็นการแต่งแบบเน้นระยะนะครับข้อเสียก็คือมันจะยกปืนมาเล็งช้ากว่าชาวบ้านเขานิดหน่อยนะครับก็อาจจะใช้เทคนิคการเล็งรออะไรประมาณนี้นะครับมันจะช่วยทำให้เราแบบมีโอกาสยิงศัตรูได้ก่อนนะครับผมถ้าเราเจอศัตรูแล้วค่อยเล็งเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียก็คือยิงไม่ทันนั่นเองนะครับเพราะว่าปืนเรายกช้านะอันนี้ก็ควรระวังนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ